สวัสดีจ้า ทุกๆคนเลย เมื่อทานยำกันนะคะ มาเลยวันนี้ตั้งกล้อง ใกล้นิดนึง แซ่บ วันนี้วันเสาร์เนาะ เราไม่ต้องคุยอะไรกันเนาะ เอาวันวันนี้วันวันพักผ่อน <laughs> ตื่นมาก็รู้สึกเพลียๆไม่อยากทำอะไรอะ แฟนก็ ทำงานข้างบน ทำตลอดเลยค่ะแฟน ช่วงนี้งานเขาเยอะค่ะ อืม ก็มีน้องๆถามมาว่า พี่เอคะ ว่าจะไม่คุยแล้ว <laughs> พอดีนึกได้ <laughs> ว่าจะไม่คุยแต่พอดีนึกได้ น้ำก็ยังไม่ได้อาบ หน้าก็ยังไม่ได้ล้าง อืม แต่ ฟันแปรงแล้วนะ <laughs> มีคนถามว่า พี่เอฮะ แฟนเขาบอกแฟนกี่เดือน ทำไม เขาบอกแฟนนานไหมกว่าจะได้มาอยู่นี่ ก็ ไปเจอกับแฟนทางเน็ต คบกันก็แลกสกายกัน คุยในสกายกัน ก็แลกสกายกัน ก่อนหน้านั้นแฟนเขาคุยกับผู้หญิงหลายคนเหมือนกันค่ะ คุยในนั้นน่ะ ในเว็บนั่นแหละ เขาก็บอกเขาคุยกับผู้หญิงหลายคนเหมือนกัน เราก็คุยกับผู้ชายสองคน คุยกับผู้ชายในเว็บนั้นนะสองคน คนเนเธอร์แลนด์เดียว คนเนเธอร์แลนด์เหมือนกันเลยนะ แต่อีกคนหนึ่งเป็นหนุ่ม แต่แฟนอ่ะ เป็นคนอายุมาก เราก็ไปเจอรูปเขา เราก็ เอ้ยตาคนนี้ท่าทางใจดีเว้ย <laughs> อ้วนด้วยท่าทางจะอารมณ์ดีนะ ว่างี้นะ เราก็เลยคิด เราก็เลย เราก็เลย เขียนจดหมาย เราเขียนจดหมายมาหาเขาเอง <laughs> แฟนน่ะ เมื่อก่อนน่ะ ระบบไทยเลิฟลิงก์อ่ะ ถ้าผู้ชายเสียตังค์ เสียตังค่าเป็นสมาชิกแล้ว สามเดือน หกเดือนแล้วแต่ ก็ ผู้หญิงสามารถส่งข้อความไปได้ แต่ตอนนี้ไม่รู้ระบบเขาเปลี่ยนเป็นยังไงแล้วนะคะ ถามเอตอนนี้ระบบไทยเลิฟเขาเปลี่ยนเป็นยังไงแล้วเอก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ ถ้าถ้าถามตอนนี้นะ แต่เมื่อก่อน เมื่อสี่ห้าปีที่แล้วอะยังเป็นแบบนี้อยู่ เอก็ส่งข้อความไป เอ่อ I am Pink เราเราตั้งชื่อเล่นในเว็บไทยเลิฟลิงก์นะว่า Pink I am Pink ฉันอายุเท่านี้ทำงานนี้อาชีพนี้ อืม เป็นสาวโสดไม่มีลูกนะ นู่นนั่นนี่ เออ ก็ใส่ลงไป อืม รู้สึกว่า จะเล่น เอจะเข้า เอ เพิ่งเข้า เล่นเว็บได้แค่สี่วันครึ่งเอง เอก็เจอแฟนเอเนาะ เจอคู่กันเลย ตีคู่กันมาเลยผู้ชายฮอลแลนด์สองคนน่ะ คือ ผู้ชายคนนั้นเขาก็เล่นด้วย เล่นเว็บด้วย ผู้ชายหนุ่มฮอลแลนด์คนนั้นเขาก็เล่นเว็บด้วย แล้วแฟนเขาก็เล่นเว็บ แต่ไม่รู้เขาเล่นตอนไหน ก็ถามเขาทีหลังก็บอกเขาเล่นก่อนเรา เดือนเดือนเดือนหนึ่งแล้วมั้ง เพราะว่าน้องชายของแฟน เขาบอกว่าให้ไปเล่นเว็บหาคู่อะไรอย่างเงี้ย เขาก็เลยไปเล่น ทีนี้เราก็เพิ่ง ทีนี้เราก็เพิ่งเหมือนเด็กจะ เล่นฟุตบอลแล้วกระเด็นมาโดนกระจกอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้ประจำอะค่ะ อืม ทีนี้เราก็เพิ่งเป็นเด็กใหม่ ที่เล่นเว็บหัดเล่นเหมือนกันค่ะ แล้วก็หัดงูงูปลาปลาไปเหมือนกัน แล้วก็เพิ่งเข้าได้แค่สี่วันครึ่ง พอเข้าเพิ่งเข้าได้เพิ่งเข้าเล่นได้แค่สี่วันครึ่งจริงๆ อ่า แล้วก็ไปเจอกับแฟน ก็เราก็เลือก list list หน้า list รายชื่อผู้ชาย ก็มอง เอ๊ะ ผู้ชายคนนี้ชื่อนี้อยู่ในฮอลแลนด์เราก็เลือกผู้ชายมาสามคนนะอีกคนหนึ่ง คนที่ไหนก็ไม่รู้จำไม่ได้รู้ว่าจำได้สองคน จำได้สองคนคนอันในเนเธอร์แลนด์ทั้งคู่อืมแล้วก็ ก็เลยคุยกัน คุยกันนี่แหละ เราเล่นเราไม่ได้เสียตังค์นะ เราเล่นในเว็บอะเราไม่ได้เสียตังค์เพราะแฟนเขาเสียตังค์แล้วไง ก็เลย คุยกันล่ะ เขาก็บอกเขาแฟนฮันแฟนเออะเขาก็บอกว่าเขาก็คุยกับผู้หญิงคนอื่นเหมือนกันเป็นพยาบาลเป็น ทำงานนู่นนั่นนี่ อะไรอย่างนี้เขาก็บอกนะว่าเขาทำ อยู่อะไรอย่างนี้ก็มีเขาก็เล่นกับคนอื่นเหมือนกันเราก็เล่นกับคนอื่นแต่เราเล่นแค่ มีแฟนเราแล้วมีคนที่เนเธอร์แลนด์หนุ่มอีกคนหนึ่งแล้วก็มีอีกคนหนึ่งคนที่ไหนก็ไม่รู้น่าจะคนที่ไหนก็ไม่รู้จำไม่ได้แล้วเยอรมันมั้ง เล่นกันไปในเว็บ คุยตอบโต้กันไป แต่ คนที่เยอรมันน่ะ ไม่ใช่เยอรมันจริงแต่เป็นมิจฉาชีพอืมคนที่บอกว่าเขาอยู่เยอรมันน่ะเป็นมิจฉาชีพเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังทีหลังนะคะไอ้ไอ้ไอ้มิจฉาชีพเนี่ยอืม แล้วก็ เรา ไป คุยตีคู่กันเนเธอร์แลนด์ในกันทั้งคู่ เราก็คุยนะ ก็บอกนู่นนั่นนี่อะไรคุยกันได้ประมาณสัก สิบกว่าวันมะ ไม่ถึงสิบกว่าวันนะคุยกันได้อาทิตย์เดียวคุยกับแฟนได้อาทิตย์เดียวเพราะเราเพิ่งเข้าเล่นได้สี่วันครึ่งแล้วคุยกับแฟนได้อาทิตย์หนึ่งไม่ถึงอาทิตย์นะจำได้ แค่ประมาณสองวันเองมั้ง ขอขอสกายกัน ขอสกายเขาก็ขอสกายเราเราก็ขอสกายเขาเออก็ขอสกายกันแล้วก็คุยกันทุกวันคุยกันทุกวันทางสกายทีนี้เราก็คุยกันทุกวันทางสกาย พอ เราคุยกันทางสกาย ได้ ประมาณเดือนหนึ่งมั้งเขาก็ส่งจี้อันเนี้ย เขาก็เขียนว่า ฮันตรงนี้เขาเขียนว่าฮัน love Pink เนี่ยส่งจี้อันเนี้ยคุยกันได้แค่ประมาณ เดือนเดือนเดียวเองเขาก็ส่งไปให้เขาบอกว่าเขาอยากรู้จักเรามากกว่านี้เขายินดีที่รู้จักเราเขา เขาชอบเราเขาพูดอย่างนี้เราสานต่อกัน เขาอยากให้เราสานอ่าสามสัมพันธ์ต่อกันเออ แล้วอ่ะเบรกก่อนนะของแฟนเบรกก่อนแล้วผู้ชายที่ฮอลแลนด์อีกคนหนึ่งที่เป็นหนุ่มอะนะที่เป็นหนุ่มอะ เขาก็คุยกับเราเหมือนกันนะผู้ชายคนนั้นอะแต่ผู้ชายคนนั้นนะมีผู้หญิงเยอะเพราะอะไรรู้ป่ะ ก็เราเราเราบอกแล้วว่าเพราะอะไรเพื่อนเพื่อน เพื่อนเพื่อนๆนะเราก็กระล่อนเหมือนกัน <laughs> ก็ที่บอกว่าถ้าเพื่อนๆอยากรู้ว่าเราเพราะอะไร เพื่อนๆย้อนไปดูไอ้ หาสามีฝรั่งยังไงไม่ให้ถูกหลอกตอนหนึ่งตอนสองเออเราจะใช้อีเมลสามสี่รอบเราใช้อีเมลสามสี่อัน ส่งไปเหมือนกันแหละเออส่งไปอ่ะเราก็รู้อ่ะ เราก็เราก็ส่งอ่าอันนี้คุยถึงผู้ชายหนุ่มที่เนเธอร์แลนด์คนที่สองกันเนาะ เราก็ส่งเมลหาผู้ชายคนนี้แหละ เราก็ส่งเมลหาผู้ชายคนนี้แหละแต่บังเอิญทำไมเราไม่ส่งเมลหาฮันก็ไม่รู้เรามาคนสองคนเนี่ยที่บอกว่าคนคนเราคบสามคนใช่ไหมในในเว็บก็มีฮันแล้วก็มีผู้ชายหนุ่มเนเธอร์แลนด์แล้วก็มีคนเยอรมันที่ว่าหลอกลวงเดี๋ยวเราคุยทีหลังไอ้สองคนเนี่ยโดนเราตีเมลส่งไปแต่แปลกนะแต่กับฮันน่ะเราไม่ส่งเราไม่ส่งเมลไป เออเราคือเราไม่ส่งเมลไปเราก็ไม่รู้ว่าทำไมเราไม่ส่งนะณตอนนั้นเลยคือว่าคุยกันแค่สองวันเราก็ขอสกายกัน อืมแต่ผู้ชายหนุ่มที่เนเธอร์แลนด์เราก็ขอสกายนะเออเราก็เลยได้สกายมาสองคนแต่ไอ้ไอคนที่ว่าอยู่เยอรมันหลอกลวงเนี่ยไม่ได้สกายเพราะยังเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังตอนหลังเออ แล้วก็เลยคุยสกายทั้งสองคนเลยแต่แปลกไอ้คนหนุ่มเนเธอร์แลนด์เนี่ยเราดันไปส่งเมลตั้งสามเมลก็เราทำเมลมาสามเมลเนาะเราส่งไปมันก็บอก มันก็ตอบเหมือนอย่างที่ตอบเราอะสมมติว่าเราชื่อพิงค์แล้วเราเปลี่ยนเป็นชื่อเป็นชื่อเชอรี่ส่งเมลไปมันก็ตอบเชอรี่แบบตอบพิงค์มาตอบเดิมๆอะไรเงี้ยอืมแล้ว ไอ้ผู้ชายหนุ่มคนเนี้ย เราถามว่าเธอเคยมาเมืองไทยไหมเขาบอกเคยมาแล้วจะมาเมื่ออีกอีกทีเมื่อไหร่ตอนไหนรู้สึกจะคุยกันประมาณเดือนหนึ่งอะนะ รู้สึกจะคุยกันประมาณเดือนหนึ่งอะผู้ชายหนุ่มคนเนี้ย คุยไล่คุยตีคู่มากับฮันนั่นแหละเออ คุยตีคู่มา <laughs> คุยตีคู่มากับฮันแต่คือในใจเราน่ะ ในใจเราอ่ะก็คือว่าระหว่างนั้นน่ะยังไม่ได้เลือกใครไงนึกออกไปยังไม่ได้เลือกฮันหรือยังไม่ได้เลือกผู้ชายหนุ่มคนนี้ที่เราตัดสินใจเลือกฮันเพราะอะไรก็คุยตีคู่กันมาเดือนหนึ่งแล้วกับกับผู้ชายอัน สองคนเนี้ยกับฮันฮันแล้วก็กับหนุ่มคนเนี้ย พอเราถามว่าทำไมเมืองไทยไหมเคยมาเคยไปเชียงใหม่นู่นนั่นนี่เขาก็เล่าให้ฟังเนาะ อ่าแล้วถ้าเคยมาเธอจะมาตอนไหนใจเรานะเราไม่ได้คิดจะเอาฮะเราไม่ได้คิดจะเอาฮันนะเราจะเอาคนหนุ่มคนนี้เพราะคนหนุ่มคนนี้เขาอายุประมาณสี่สิบแปด สี่สิบเก้าเออแล้วเขาโสดเขาไม่เคยแต่งงานเราก็จะเอาผู้ชายคนนี้อืม แล้ว อัน แล้ว อืม เราบอกว่าเรามาเจอกันไหมวันที่เธอ วันที่เธออัน วันที่เธอมาเมืองไทยเขาบอกว่าเขาไม่ว่างเอ๊ะเราก็เอะใจแล้ว อะไรอ่ะ เพิ่งจะคุยกับเราพอมาเมืองไทยแล้วไม่มาเจอเราไม่ว่างบอกจะไปขี่ chopper แถวเชียงใหม่เราบอกแล้ว มาคิดนะโอ๊ยถ้าอย่างนี้แล้วไม่ใช่แล้วเราก็เลยบอกเลิกไปบอกเลิกไปเลยนะเราก็เลยบอกเลิกผู้ชายหนุ่มคนนี้ไปเลยบอกเลิกไปปุ๊บ ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะเขาก็ต่อสกายมาอีกเขาก็ไม่ยอมนะเขาก็ติ๊กต๊อกติ๊กต๊อกกับสกายเขาก็ยิงมาอีกเนาะกับสกายเราก็บอกว่าเราไม่คุยแล้วเพราะว่าฉันไม่ใช่ตัวเลือกของใคร อืมเราก็เลยบอกเขาอย่างนี้ว่าฉันไม่ใช่ตัวเลือกของใครฉันไม่คุยกับเธอแล้วนะเออในเมื่อเธอมาเมืองไทยแต่เธอคุยกับฉัน แต่เธอไม่ว่างพอที่จะมาเจอฉันน่ะอืมอย่างนี้มันก็ไม่แฟร์สำหรับฉันก็คือฉันไม่คุยกับเธอแล้วเขาบอก ฉันยังอยากคบเธออยู่ฉัน เราเพิ่งคุยกันเองนะเธอไม่ให้โอกาสฉันเลยเหรอเราเพิ่งคุยกันเราเพิ่งคบกันแบบเพื่อนนะเธอให้โอกาสฉันบ้างสิอะเด็กหนุ่มไอ้ผู้ชายหนุ่มคนนั้นเขาพูดนะเขาบอกไม่ ฉันไม่ใช่ตัวเลือกของใครอุ้ยแล้วเขาก็โทรตื้อมาอีกนะผู้ชายคนนั้นน่ะโทรตื้อมาตั้งสี่ห้ารอบนะเขาบอกว่าถ้าเธอแฟร์ๆอ่ะเวลาเวลาเธอเมืองไทยเธอไม่ต้องการมาพบฉันอ่ะมันงั้นมันคืออะไรอ่ะเธอก็ต้องมีผู้หญิงคนอื่นอยู่แล้วอ่ะอืม แต่เขาก็ย้อนกลับมานะว่าเราคบกันแบบเพื่อนไปก่อนไหมอย่าเพิ่งคุยกันเรื่องนี้เขาก็พูดกับเออย่างเงี้ยเราบอกว่าอ๋อ ไม่อ่ะฉันไม่ต้องการหลอกใครและฉันก็ไม่ต้องการเป็นตัวเลือกของใครอืม เราตัดเราตัดผู้ชายคนนี้ออกเลยนะแต่ในความรู้สึกนะเรารู้สึกดีกับผู้ชายหนุ่มคนนี้นะเราเราจ้องเขาอยู่เพราะเขาเป็นโสดเออแล้วเขาเขาถ่ายสกายให้ดูเขามีบ้านเขามีฐานะมีสระว่ายนงสระว่ายน้ำอืม เราก็เลยบอกบ้านเขาบริเวณกว้างถ่ายให้ดูอืม ถ่ายในสกายอ่ะอืมคนฮอลแลนด์เหมือนกัน แล้วทีนี้ พอเราเลิก คุยกับผู้ชายคนนี้แล้วเราก็มาคุยกับฮันจริงๆจังๆหลังจากนั้นประมาณอาทิตย์หนึ่ง ฮันก็หลังจากเราเลิกกับเลิกคุยกับผู้ชายคนนี้อาทิตย์หนึ่งแต่ระหว่างที่เราคุยกับผู้ชายคนนี้นะเราก็ตีคู่คุยกับฮันกันเล่าให้แฟนเล่าให้ฮันเล่าให้แฟนเอ๋ฟังนะแฟนเอ๋เขาก็ขำเขาบอกฉันก็คุยตีคู่กับคนอื่นเหมือนกันเธอคุยตีคู่กับคนอื่นฉันก็คุยตีคู่กับคนอื่นเหมือนกันแฟนเขาก็เล่าให้ฟังเราก็เล่าให้เขาฟังต่างคนต่างหัวเราะกันนะอืม หลังจากเลิกกับผู้ชายคนนี้อาทิตย์หนึ่งฮันเขาก็ส่งสร้อยนี้มา ก็เลยเออ ก็เลยคุยกับฮันไปเลยก็เลยคุยกับฮันหลังจากนั้นสองเดือนครึ่งวันเกิดเราพอดีวันเมษาวันเกิดเราพอดี ฮันเขาก็จะลงมาเนาะ ฮันเขาก็จะลงมา คบกันได้สองเดือนในสกายนะคุยกันสองสองเดือนครึ่งอะในสกายอะคุยกันเห็นหน้ากันทุกวันคุยกันทุกวันเห็นหน้ากันทุกวันในสกายอะอืม เห็นการทำงานของเขาเขาก็เห็นเราทำงานอืมแล้วก็ ลงมาวันเกิดเราพอดีวันเกิดเราเมษาอ่ะลงมา เราเมื่อก่อนนะเราไม่ได้อ้วนอย่างนี้นะเมื่อก่อนเราตัวเล็กนิดเดียวพอเรามาอยู่ฮอลแลนด์แล้วเราอ้วน เพราะว่าเราขี้เกียจออกกำลังกายด้วยเออพูดก็พูดไปอย่าโทษอากาศโทษอะไรเลยน่ะเรานั่นแหละขี้เกียจออกกำลังกายอืม ก็เลยกลายเป็นว่า เขามาเจอเราเขา เขา ขึ้นเครื่องข้ามน้ำข้ามทะเลมาเจอเราเขาก็นึกอยู่ในใจว่าถ้าเขาไม่มาเจอเราเขาก็จะพักที่กรุงเทพสองคืนแล้วเขาก็จะบินกลับที่ฮอลแลนด์คืนเราก็บอกว่าเฮ้ยลองไปดูถ้าเกิดว่าเขามาจริงอะเฮ้ยถ้าเกิดว่าเขาไม่มาจริงอะบอกแล้วเจ๊อะเจ๊ที่เราทำงานด้วย ไปเหอะไปเหอะเขาก็ชวนว่าไปเหอะไปเหอะเอ้ยไปเหอะไปเหอะเออบอกงานทางนี้ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวเจ๊ดูให้แหมไล่กันใหญ่เลยนะกลุ่มกลุ่มแก๊งกลุ่มแก๊งราชบุรีมิวสิกเนี่ยเออสนับสนุนกันใหญ่เลยค่ะ <laughs> เออ เราก็เลย ก็เลยมา ก็เลยมา มารอเขาที่สนามบินพอมาปุ๊บเขาตัวเล็กนิดเดียวพอในในสกายมันตัวใหญ่ใช่ไหมคะพอเจอตัวจริงเขาก็ตัวเล็กนิดเดียวเราก็ตัวเล็กนิดเดียวเขาบอกว่าพอเจอเขาแอบดูเรา <laughs> เขาแอบดูเราตามเสาเราก็ไม่เห็นนะเราก็หมดแต่มองเอ๊ะไม่เคยเห็นไม่เคยเห็นตัวจริงสักทีเนาะเอ๊ะคนนี้ใช่ป่ะเอ๊ะทำไมมันซกมกอย่างนี้ในสกายมันไม่ได้ซกมกอย่างนี้นะมันหน้าตามันคล้ายๆกันนะเอ๊ะก็ผ่านไปคนนึงก็ผ่านไปสองคน เอ๊ะมองจนเมื่อยจนไม่มองแล้วก็เลยล้าล้าก็เลยและแฟนอ่ะเขาไปแอบซ่อนซ่อน ข้างเสาแล้วเขาก็ คือเขาจ้องจ้องเราอยู่ก่อนแล้วแต่เราไม่รู้ไงก็แอบไปซ่อนทางเสาเขาก็เฮ้ยไอ้นี่ไอ้พิงแน่เลย <laughs> ก็บอกทำไมตัวเล็กขนาดนี้เขาว่าอย่างนี้ <laughs> เราก็ขำเนาะพอไปเจอพอเราไปเจอเราเห็นก็เดินมาเฮ้อเออใช่แหละไอ้นี่แหละหัน <laughs> กักเนาะสูขำจะตายนึกอยู่ในใจทุกวันนี้ยังเล่าให้แฟนฟังแฟนเขาก็ขำเราก็ขำนะ ขำเล่าแล้วก็เขามาแล้วก็บอกว่าก็เซฮัลโหลกันก็ทักทายกันปกติธรรมดาเออก็เลยพอเขาเจอหน้าเราปุ๊บ เขาก็ถามเราว่าจะคบเขาแบบเพื่อนหรือจะคบเขาแบบแฟนเราก็ย้อนกลับไปถามเขาคืนว่าแล้วเธอจะคบฉันแบบแฟนหรือจะคบฉันแบบเพื่อนล่ะ แฟนอาฮันเขาก็เลยพูดว่าฉันขอคบเธอแบบแฟนได้ไหมเราก็เลยบอกว่า เหรอเราก็บอกว่าเออ ได้ไม่มีปัญหาเพราะฉันก็ไม่มีแฟนอยู่แล้วเราก็เลยพูดอย่างนี้ แล้วแล้วเขาบอกว่าเออเดี๋ยวพาเขาไป พาเขามาคือเราเป็นคนจองโรงแรมให้เขาเนาะเออเราจองคนละห้องเราก็นอนห้องหนึ่งเขาก็นอนห้องหนึ่งเออก็เลยบอกว่า เออถ้างั้นพรุ่งนี้พาฉันไปบ้านไปไหว้พ่อไหว้แม่เธอนะเราก็งงบอกอะไรวะพอโตลงเป็นแฟนปุ๊บแม่งจะพากูกลับบ้านไม่เคยพาผู้ชายคนไหนกลับบ้าน <laughs> ก็เลยกลับเราก็เออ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 กลับก็กลับว่าว่างี้เนาะกลับก็กลับก็เลยพากลับบ้านเลยก็เลยที่บ้านเขาก็คิดว่าเรามีอะไรกันเรา อะไรนานกันอะไรอย่างเงี้ยที่ไหนได้เราคุยกันในสกายสองเดือนครึ่งเขาเพิ่งลงมาได้คืนหนึ่งอีกวันรุ่งขึ้นก็พาเขากลับบ้านเขาก็มาผูกข้อไม้ข้อมือให้เราเฉยเลยนะพ่อแม่พี่น้องเราบอกเฮ้สงสัยอันนี้มันไม่เคยพาใครมาบ้านเลยเฮ้มันไปสุ่มคบฝรั่งตั้งแต่ตอนไหนโอ้เขาบอกอันนี้ร้ายนะเขาบอกตายเราก็เลยบอกว่าตายกูแล้วจะทำยังไงดีวะเนี่ย ก็เลยปล่อยเลยตามเลยก็คือว่าแฟนเขาก็ขอเป็นแฟนแล้วอะไรเงี้ยเราเขาขอกลับบ้านเราก็พาเขากลับอืมเราก็ เนี่ยค่ะที่มาที่ไป <laughs> ของการเจอแฟนครั้งแรก <laughs> เดี๋ยวรอบต่อไปนะคะเวลามันนานแล้วค่ะเดี๋ยวรอบต่อไป เอจะมาคุยว่าเอสกัดกั้นเออะ ไม่โดนสแกมเมอร์หลอกลวงได้ยังไงเดี๋ยวเรามาคุยกันรอบหน้านะคะเดี๋ยวรอบนี้ ขอตัวก่อนนะคะขอตัวไปทานก่อนค่ะเพราะอะไรรู้ไหมคะเวลานานแล้ว มันหลุดยาก ขอบคุณค่ะขอบคุณที่กดติดตามและ subscribe ครัว ออลแลนด์ แดนหรรษา by Pink ค่ะขอบคุณค่ะ